สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับพ้อกับผม ช่องหนุ่มนาพูChannel อีกคือเก่าครับผม มาพี่น้อง มื้อนี้มา คืออยากกินคอหมูย่างพี่น้อง เลยไปจัดมาในตลาดครับผม ได้หมูทอด หมูย่างแหน่ครับ มีซุปหน่อไม้ ตำบักหุ่งแหน่ครับผม กับแจ่วแซบๆนะครับ มีผักแกล้มเล็กๆน้อยๆครับผม มาพี่น้องมา เว้าหลายยายห่าง ก่อนออกไปทำงานเช้านี่ก็กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆครับผม ขอเติมเชื้อเพลิงแป๊บ <laughs> เพิ่มแรงผลักดันช่วงเช้าครับผม โอ้ โอ้ อ่อนท้องวาบๆพี่น้อง มา กินบ่กินข้าวแซ่บ อย่าไปกินให้เมาหลาย อย่าไปกินให้เมาครับ กินบ่กินข้าวแซ่บ ในสูตรแม่แต่คราวเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เอาน้ำมันมาแตะมือแล้วลูบเพิ่นว่า ข้าวมันจั่งบ่ติดมือ <laughs> เป็นวิถี พี่น้องมา โอ้ คำบักใหญ่เลยพี่น้อง จัดให้แบบเต็มๆ แสงพอบ่เนาะพี่น้อง ตอนบักใหญ่ๆเลยครับ นุ่ม หมูนุ่มแฮง ลองซุปหน่อไม้ ว้าว จะมัน โอ้ พอดีอิ่มพี่น้อง หมูส่วนที่มันก็กินบ่ไหวครับ มันเลี่ยน ก็โอเค ถือว่าผ่านครับ หมูนุ่มแฮงนะครับ จั่งใดก็ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ หนุ่มนาพูก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มนาพู Channel นะครับเนาะ ถ้าเบิ่งแล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มนาพูนำเด้อครับเด้อ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มนาพู Channel นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับเด้อที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ